ด่วน
Breaking news, the whole nation is in shock
ตะลึง กันทั้งประเทศเมื่อชื่อของ
as the name Monthong Witthaya suddenly
หมอนทองวิทยา กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วทั้งโซเชียล หลังจากสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมจนได้รับอัดฉีดทะลุล้านบาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่มีใครคาดคิด แต่กลับกลายเป็นข่าวใหญ่ที่ผู้คนทั้งวงการต้องหันมาจับตาดู หมอนทองวิทยาคือชื่อที่วันนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก จากเด็กหนุ่มธรรมดากลายเป็นบุคคลที่ถูกกล่าวถึงในทุกวงการ เพราะผลงานของเขาไม่ใช่เพียงแค่ ดี แต่เรียกได้ว่า โดดเด่นระดับประเทศ ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้มาง่ายๆเบื้องหลังเต็มไปด้วยความพยายาม ความมุ่งมั่นและแรงศรัทธาที่ไม่เคยหมด ในช่วงปีที่ผ่านมาหมอนทองวิทยาถูกจับตามองอย่างหนักจากผู้เชี่ยวชาญในหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษากีฬาหรือแม้แต่การพัฒนาชุมชนเขาเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านและเต็มไปด้วยไอเดียสร้างสรรค์ ผลงานที่ออกมาทุกชิ้นล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจและความทุ่มเทอย่างแท้จริง และเมื่อผลงานล่าสุดของเขาถูกเผยแพร่ มันก็กลายเป็นไวรัลในเวลาอันรวดเร็ว ผู้คนต่างแชร์กันอย่างล้นหลามเพราะไม่มีใครเชื่อว่าคนธรรมดาคนหนึ่งจะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ เบื้องหลังการอัดฉีดกว่า หนึ่งล้านบาทนั้นมาจากองค์กรใหญ่หลายแห่งที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่หมอนทอง วิทยาทำพวกเขาเชื่อว่าคนรุ่นใหม่ที่มีไฟและมีความคิดสร้างสรรค์เช่นนี้ ควรได้รับการสนับสนุนเพื่อให้เดินหน้าต่อไปบนเส้นทางที่ถูกต้อง และไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของเงินรางวัล แต่ยังรวมไปถึงโอกาสใหม่ๆที่กำลังรออยู่ในอนาคตทั้งการศึกษาต่อในต่างประเทศการร่วมงานกับบริษัทระดับโลก และการถูกเชิญไปเป็นตัวแทนประเทศไทยในการประชุมระดับนานาชาติ กระแสในโลกออนไลน์พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอนทองวิทยาดังไกลติดเทรนด์อันดับต้นๆบนแพลตฟอร์มโซเชียลแทบทุกแห่งผู้คนพูดถึงเรื่องนี้ทั้งในมุมของแรงบันดาลใจและในมุมของความภูมิใจของชาติ หลายคนบอกว่า นี่แหละคือแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ เพราะหมอนทองไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง เขาเริ่มจากศูนย์ไม่มีทุนไม่มีชื่อเสียง แต่มีความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่เขาศึกษาหาความรู้จากทุกแหล่งฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และไม่เคยยอมแพ้แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย เรื่องราวของเขาถูกถ่ายทอดโดยสื่อหลายแห่ง บางคนถึงกับเรียกเขาว่า อัจฉริยะในคราบคนธรรมดา เพราะสิ่งที่เขาทำเกินกว่าความคาดหมายของทุกคน เขาไม่เพียงสร้างผลงานให้ตัวเอง แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้กับเยาวชนอีกหลายพันคนที่กำลังมองหาทางในชีวิต หลายโรงเรียนและมหาวิทยาลัยเริ่มเชิญหมอนทองไปพูดคุย แบ่งปันแนวคิดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน นักศึกษาเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากความตั้งใจจริง ในวันที่มีการประกาศมอบรางวัลอัดฉีดอย่างเป็นทางการ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความภาคภูมิใจ เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วห้องโถง เมื่อชื่อของหมอนทองวิทยาถูกประกาศออกมาเขาขึ้นเวทีด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความสุข เขากล่าวเพียงสั้นๆว่า ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ผมทำเพื่อให้คนรุ่นใหม่เห็นว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่หยุดเชื่อในตัวเอง คำพูดนั้นกลายเป็นประโยคที่ถูกแชร์ต่อไปทั่วประเทศ เบื้องหลังของรางวัลใหญ่ครั้งนี้ ยังมีอีกหลายสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ หมอนทองเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก ต้องทำงานพิเศษเพื่อเก็บเงินเรียน ต้องสู้กับคำดูถูกและแรงกดดันจากสังคม แต่สิ่งเหล่านั้นกลับไม่ทำให้เขาท้อแท้ ตรงกันข้ามมันกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เขาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เขาทำได้จริงๆ ความสำเร็จในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากความพยายามอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปี หลังจากได้รับรางวัลใหญ่เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนั้นแต่ยังคงเดินหน้าทำสิ่งดีๆต่อไปเขาประกาศว่าจะนำเงินส่วนหนึ่งจากรางวัลอัดฉีดไปตั้งกองทุนช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้พวกเขาได้มีโอกาสทางการศึกษาเช่นเดียวกับคนอื่นๆ การกระทำของเขาทำให้ผู้คนซาบซึ้งและยกย่องในความมีน้ำใจและจิตใจที่งดงาม สื่อจากต่างประเทศก็เริ่มให้ความสนใจ มีหลายช่องข่าวจากญี่ปุ่นเกาหลีและสิงคโปร์ที่ส่งทีมงานมาสัมภาษณ์หมอนทอง วิทยาถึงประเทศไทยพวกเขาอยากรู้ว่าอะไรคือแรงบันดาลใจของเด็กหนุ่มคนนี้ ทำไมถึงมีพลังและความคิดที่ไม่เหมือนใคร และคำตอบที่เขาให้ก็ทำให้ทุกคนทึ่ง เขาบอกว่า ผมอยากให้โลกเห็นว่าคนไทยก็มีความสามารถไม่แพ้ใครในโลก นอกจากนี้ยังมีนักธุรกิจชื่อดังหลายคนเสนอให้ทุนสนับสนุน เพื่อให้หมอนทองสามารถพัฒนาโครงการของตนเองได้อย่างเต็มที่ บางคนถึงกับยื่นข้อเสนอให้ร่วมงานในระดับบริหาร เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของเขา แต่หมอนทองยังคงยืนยันว่าจะเดินในเส้นทางของตัวเอง เขาบอกว่า ผมไม่ได้ต้องการชื่อเสียง ผมแค่อยากสร้างสิ่งที่มีคุณค่าต่อสังคม คำพูดเรียบง่ายแต่ทรงพลังนั้นสะท้อนถึงตัวตนของเขาอย่างแท้จริง ในเวลาต่อมาชื่อของหมอนทองวิทยาไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวชั่วคราว แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม ความมุ่งมั่นและพลังของคนรุ่นใหม่หลายคนบอกว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กลับมาสู้ต่อ หลังจากเคยท้อแท้กับชีวิตเขาทำให้เห็นว่าความฝันไม่เคยสายเกินไป ขอเพียงกล้าที่จะเริ่มต้นและไม่หยุดลงกลางทาง ทุกครั้งที่เขาพูดในเวทีต่างๆ เขาจะย้ำเสมอว่า อย่ารอให้ใครมาบอกว่าเราทำได้ ให้เราพิสูจน์ด้วยตัวเอง นั่นคือปรัชญาชีวิตที่เขายึดถือมาตลอด และดูเหมือนจะกลายเป็นคำคมที่หลายคนยึดถือไปด้วย ปัจจุบันหมอนทองวิทยาได้รับเชิญให้ร่วมงานระดับนานาชาติมากมาย รวมถึงการไปเป็นวิทยากรในงานเยาวชนโลกในยุโรป ซึ่งถือเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับคนไทยคนหนึ่ง เรื่องราวของหมอนทองวิทยายังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะเขายังมีแผนจะสร้างศูนย์เรียนรู้สำหรับเยาวชนไทย โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กในชนบทได้เข้าถึงการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ เขาหวังว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ศูนย์แห่งนี้จะกลายเป็นต้นแบบขององค์การพัฒนาการศึกษาไทยในอนาคต และในวันนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หมอนทองวิทยา คือความภาคภูมิใจของชาติความสำเร็จของเขาไม่ใช่เพียงรางวัลเงินล้าน แต่คือการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกได้เห็นพลังของความตั้งใจจริง